ยกา สัพเพ ปติฏฐิตา มัยหัง มาทะเก เต มุนิสสะรา สีเส ปะติฏฐิโต มัยหัง พุทโธ ธัมโม ทวิโรจะเน สังโฆ ปะติฏฐิโต มัยหัง อุเร สัพพะคุณากะโร หะทะเย เม อนุรุทโธ สารีปุตโธ จะ ทักขิเณ โกณฑัญโญ ปิฏฐิภาคัสมิง โมคคัลลาโน จะ วามะเก ทักขิเณ สะวะเน มัยหัง อาสุง อานันทราหุโล กัสสโป จะ มหานามโม
คณะนักเรียนจ่าทหารเรือได้ประชุมปรึกษาหารือเพื่อจัดสร้างพระสมเด็จรุ่นยันต์สมอขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นพุทธานุสติยึดเหนี่ยวจิตใจ และเพื่อนำรายได้จากการเช่าบูชามาเป็นสวัสดิการรุ่นในการเยี่ยมเยียนผู้เจ็บป่วยและการฌาปนกิจศพเพื่อนๆและครอบครัว โดยมิได้เป็นการพุทธพาณิชย์แต่อย่างใด คณะกรรมการจัดสร้างจึงได้เข้าไปกราบขอพระเมตตาอนุญาตจากพระรูปสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีณวิหารในวัดระฆังโฆสิตาราม คณะกรรมการจัดสร้างได้รับความกรุณาจากเจ้าพระคุณพระพิมลภาวนาพิธานวิผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม ท่านได้มอบมวลสารมงคลของสมเด็จโตพรหมรังสีที่ยังมีเหลืออยู่ให้เป็นมวลสารหลัก พร้อมกับนั้นเพื่อนๆนักเรียนจ่าทหารเรือรุ่น 16 ได้นำวัตถุมงคลจากทั่วทุกสารทิศมาเป็นมวลสารผสมเป็นธาตุมงคล อาทิเช่น พระสมเด็จโตพรหมรังสีพิมพ์ต่างๆหลายต่อหลายรุ่น พระหลวงปู่โต๊ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน พระนาคปรก อิฐพระธาตุพนมองค์เดิม พระสมเด็จหลวงพ่อออดปี 15 วัดบ้านช้างอยุธยา ผงพุทธคุณหลวงพ่อผ่อง วัดแจ้งพัทลุง พระกำแพงศอก พระกริ่งพิทักษ์ชายแดน วัดทับไซโป่งน้ำร้อน ผงธูปหน้าพระรูป หลวงปู่ทวด วัดช้างให้ ผงธูปหลวงพ่อสุโขทัย วัดกลางคลองสี่ ผงธูปหลวงพ่อโอภาสี ผงธูปวัดพระโคะ จังหวัดสงขลา ผงธูปหลวงปู่หลิว วัดไร่แตงทอง ผงธูปหลวงพ่อพริ้ง วัดบางปะกอก ผงธูปหลวงปู่อี วัดสัตหีบ ผงธูปหลวงปู่ยิ้ม วัดหนองบัว ผงธูปพระเจ้าตากสินมหาราชบนเกาะแสมสาร ผงธูปอนุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ณ ป้อมพระจุลจอมเกล้า ธูปเทียนหมากพลูในพิธีปลุกเสก เหรียญเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเมื่อปี 50 บนเรือหลวงจักรีนฤเบศร และใบโพธิ์จากต้นศรีมหาโพธิ์ประเทศอินเดีย เจ้าพระคุณพระพิมลภาวนาพิธาน วิผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม ได้มีเมตตาทำพิธีพุทธาภิเษกเดี่ยว นั่งปรกอธิษฐานจิต ณ กุฏิในวัดระฆังโฆสิตาราม เป็นปฐมฤกษ์เป็นสิริมงคล พระสมเด็จรุ่นยันต์สมอด้านหลังจะไม่ราบเรียบ จะบรรจุอักขระพระคาถายันต์สมอไว้ 7 พระคาถาประกอบด้วย 1. พระคาถามะอะอุ เป็นหัวใจพระไตรปิฎกถือเป็นยอดสูงสุดแห่งความสำเร็จทั้งปวง 2. พระคาถานะโมพุทธายะ เป็นหัวใจพระเจ้าห้าพระองค์ เป็นแม่ธาตุใหญ่ที่คุมธาตุทั้งสี่ 3. พระคาถาอิสวาสุ เป็นหัวใจอิติปิโส พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ให้ผลด้านปกป้องคุ้มครองภัย 4. พระคาถาอหังติโก เป็นหัวใจพระคาถาที่ให้ผลด้านแคล้วคลาด 5. พระคาถาทุสมณิ เป็นหัวใจปัทมังให้ผลด้านคงทน กำบัง จังงัง 6. พระคาถานะมะพะทะ เป็นหัวใจธาตุทั้งสี่ เป็นการตั้งธาตุเพื่อให้บังเกิดผลด้านต่างๆ ให้ความแข็งแกร่งกับร่างกาย ส่งผลให้มีกระแสจิต ที่เข้มแข็ง 7. พระคาถาจะพะกะสะ เป็นธาตุกรณี เป็นพี่เลี้ยงกำกับธาตุต่างๆอีกทีหนึ่ง ทำให้บังเกิดผลเป็นประสิทธิเม บังเกิดผลสูงสุดแก่ผู้ใช้วัตถุมงคลนั้นๆ หน้ากล่องบรรจุ พระสมเด็จรุ่นยันต์สมอ มีอักขระคาถาอยู่อีกหนึ่งพระคาถาคือ พุทธสังมิ เป็นหัวใจไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เพื่อเป็นพุทธานุสติตลอดไป พระสมเด็จรุ่นยันต์สมอได้ผ่านพิธีมหาพุทธาภิเษกครั้งยิ่งใหญ่ร่วมกับหลวงพ่อองค์ดำชุ่มเย็นทวีโชค ณ สถานที่ก่อสร้างวิทยาลัยสงฆ์กาฬสินธุ์ บ้านศรีทน ตำบลโพนทอง อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานฝ่ายฆราวาส และมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังจากทั่วฟ้าเมืองไทยมาร่วมพิธีนั่งปลุกเสกอธิษฐานจิต สวดพระคาถาอาคมประกอบด้วย 1. พระราชศิลป์โสภิต หรือหลวงปู่หนูอิน ติตุติสาโร แห่งวัดป่าพุทธมงคล จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์ หลวงปู่หนูอินถือได้ว่าท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดัง ผู้ทรงอภิญญาและวิชาอาคมแก่กล้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ที่ยังคงดำรงขันอยู่ 2. พระราชวชิราวิทยาคม หรือพระอาจารย์ต้อม ประภัสโร แห่งวัดท่าสะแบง จังหวัดร้อยเอ็ด 3. พระวชิรญาณวิสิทธิ์วิ หรือพระอาจารย์สุริยันโมสปัญโย แห่งวัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม 4. พระภาวนารัตนญาณ หรือครูบาอริยชาติ อริยจิตโต แห่งวัดแสงแก้ว โพธิญาณ จังหวัดเชียงราย 5. หลวงปู่อุดมทรัพย์ สิริคุตุโต หรือพระอาจารย์จ่อย แห่งวัดเวรุวันธรรมาราม จังหวัดศรีสะเกษ พระสมเด็จรุ่นยันต์สมอได้ผ่านการประกอบพิธีมหาพุทธาภิเษกโดยเสร็จสิ้นเรียบร้อยสมบูรณ์พูนสุข เปล่งปลั่งไปด้วยแรงแห่งกุศลผลบุญ แรงแห่งพระเมตตาจากพระเถรานุเถระทุกพระรูปทุกพระนาม จากมวลอุบาสกอุบาสิกา ทุกสารทิศทั่วฟ้าเมืองไทย ส่งผลให้พระสมเด็จรุ่นยันต์สมอ มีพุทธคุณปาฏิหาริย์สูงสุด ผู้กราบไหว้บูชาและเก็บรักษาไว้ จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีโชคลาภ มีเมตตามหานิยม ปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย ให้คงทน ให้กำบัง ให้จังงัง ด้วยพระพุทธคุณเทอญ
ชาตานราเต ติรกามมาเสสาสิติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนร